จังอ่ะ บ่ด่ากันดอกก็เดี๋ยวเคสนี้บ่รับปากว่าจบบ่จบนะเพราะว่า ลูกค้าจำกัดงบผมนะผมเรียนมาจากชลบุรีเนาะก็คือลูกค้ามีการเปลี่ยนปลายหัวฉีดมาแล้วนะครับผม ปลายก็ขึ้นไปเลยมั้งเปลี่ยนปลายหัวฉีดมาแล้วแบรนด์ดีอยู่นะแบรนด์เนี้ยแบรนด์ก็ศิษย์พี่ผมนี่แหละนะครับดีนะครับผมยอมเราเป็นปลายที่ดี ที่เหลือก็อยู่ที่ช่างนะครับอันนี้ก็บ่ได้ว่าช่างกับผมไม่รู้จักเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้จักผมเรามาขิงกันเด้อ ก็เป็น1.9นะครับลำนี้นะครับผม ลำนี้นะก็คือ เปลี่ยนปลายมาแล้วมีการเสียงเขกนะครับผมลูกค้าก็พยายามแก้ที่ปลาย แก้ที่ต้นนะครับกับบ่หายเนาะแล้วก็ แก้ที่ไฟจูนกับบ่หายเอาเป็นว่าอย่างนี้ผมจะไม่ยุ่งกับรถเขาเยอะ เทสเบื้องต้นเนี่ย4สูบมาเจอสูบ2นะครับ เจอสูบ2ผิดปกตินะครับด้วยลูกค้าจะบอกเรื่องก่อนด้วยลูกค้าจำกัดงบผมอีกตามเคยนะครับผมถ้าจำกัดงบผมก็เฮ็ดยากพี่นึกถึงภาพตอนเขาโรงพยาบาลนะเหมือนในละครที่เราดู คุณแม่ครับคุณหมอจะทำการผ่าตัดนะครับต้องใช้วงเงินเท่านี้ถ้าไม่มีเงินรักษาผมก็ไปไม่ได้ผมก็ซ่อมรถรถก็เหมือนแพทย์คนป่วยก็คือรถยนต์เจ้าของคนเส้นก็คือเจ้าของรถหมอก็คือโรงพยาบาลก็คืออู่ซ่อมรถหลักการคล้ายๆกันแต่ผมช่วยเต็มที่ถ้าเป็นลูกค้าผมนะ เป็นลูกค้าผมอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยฮักใครแพงแน่กันตั้งแต่บ่ทันมีอย่างจนทุกมือนี่กับบ่ทันมีอย่างจนเครื่องมือกับบ่ทันมีอย่างนะผมจะดูแลกลับไปตอบแทนกลับไปนั่นคือน้ำใจผมนะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าไม่พี่ต้องเข้าใจหน่อยหนึ่งว่าแม่นว่าบ่ลูกค้าไม่นะครับผมผู้ป่วยรายใหม่กับผู้ป่วยรายเก่าที่เราดูแลอยู่แล้วไม่เหมือนกันนะครับผมสิทธิต่างกันแน่นอน1,000,000%ผมกล้าพูดเลยแม้แต่กระทั่งสติกเกอร์ที่ติดรถนะผมบอกกันสิก่อนนะบ่ได้ว่าเอาแต่พวกมึงบ่แมนรับหมดแต่พี่ต้องรับสภาพให้ได้ด้วย ทางงานผมดูแลตลอดมันก็ง่ายผมดูแลมาคนป่วยเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยพี่เข้ามาโรงพยาบาลนี้ครั้งก่อนเอายาอะไรไปก็จะรู้แต่ถ้าผู้ป่วยไม่พี่ต้องเริ่มใหม่นะต่อยพี่จะแก้มาจากไหนก็ตามคือพี่ต้องเริ่มใหม่คือพี่ไม่จบมาถ้าพี่จบผมก็ไม่พูดแต่ถ้าพี่ไม่จบผมก็เริ่มใหม่เหมือนกัน
มีประวัติอยู่แล้วเนาะ
ไปหาโรงพยาบาลใหม่เขาก็วัดความดันใหม่อยู่เพราะนั้นผมวัดมาแล้วเขาก็วัดใหม่คือเราเขาวัดไข่มาแล้วก็วัดใหม่คือเราเสียเงินคือเรานะ อันนี้จะมีค่า test กับค่าปรับน้ำมันนะ test ดูก่อนนะยังไม่รู้ว่าจบไม่จบแล้วติดตามเคสนี้นะว่าจบไหมนะครับผมคลิปอาจจะหลายคลิปนะสูบ2มีปัญหาผมปรับให้แล้วนะผมสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4โอเคผมปรับสูบ2มา test ที่สูบ S5 นะครับผมน้ำมันฉีดรอบต้นกับรอบกลางน้อย ลูกค้าบอกมีเสียงเขกนะครับผมเขาพยายามจูนเก็บแล้วไม่หายเหมือนกันเสียงเขกกาวเลยเมื่อเช้าเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเป็นที่อะไรอันดับแรกล่าที่หัวฉีดก่อนเพราะลูกค้าเป็นหลังจากที่ซ่อมหัวฉีดนะเดี๋ยวจะล่าที่หัวฉีดก่อน เสร็จแล้วคำว่าล่าที่ไฟจูนไฟจูนเนี่ยผมไม่ซีเรียสพี่ไม่ต้องกลัวผมขโมยไฟไว้หรอกผมถอดกล่องพี่ไฟเข้าป่าไว้เลยผมมีกล่องเดิมใส่นะครับผมกดอีโมแล้วใส่รถดูเลยรู้เลยว่าเป็นที่ไฟหรือเป็นที่รถนะ มาดูทำไมว่าผมต้องทำอย่างนั้นเนี่ยกล่องผมมีผมซื้อบางทีเนี่ยมันจะเป็นกล่องลูกค้าที่ส่งมาจูนและส่งมาซ่อมแล้วก็จะมีกล่องเดิมที่ผมมีอยู่แล้วในลังนี่อีกเป็นไฟล์ออรี่ไฟล์โมสมมติลูกค้าอยากได้กล่องที่เป็นไฟล์เดิมผมก็มีสมมติผมเขียนเลยไฟล์เทพสเต็ปหลังถนนช่างต้อมโมนรกที่ใส่เข้าไปแรงเลย หน้าตากล้องกากนะแต่ไฟข้างในบ่ได้กากนะครับผม ก็คือถ้าเห็นเป็นรูราเดี๋ยวเขาจีรักเอาเห็นเป็นแบบคือยังบ่มีราคาเนี่ยเขาจังบ่รัก ก็ใส่ให้เบิ่งเลยเอานี่ไฟเดิมนะนี่ไฟสเต็ปรถบ้านนะนี่ไฟสเต็ปรถแข่งพี่อยากได้ไฟไหนผมก็เอาไฟรถเจ้ามาเขียนแค่นั้นเองจบ happy นะอ่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับงานซ่อมหัวฉีดแก้อาการเสียงเขกวันนี้ ไปติดตามก็กัน